คนถามผมเข้ามาเยอะนะครับเรื่องบัตรคนจนวันนี้ยืนยันชัดเจนจากกระทรวงการคลังแล้วนะครับว่าบัตรคนจน คนเก่า คุณจะใช้สิทธิ์ของคุณได้ แค่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 นี้เท่านั้น คนใหม่จะเริ่มใช้สิทธิ์ของคุณได้มีนาคม 2566 สำหรับรายชื่อคนใหม่ ทางคณะกรรมการรอสรุปวันก่อนนะครับว่าใครได้ใครไม่ได้โดยจะมีการประกาศรายชื่อก็คือประมาณสิ้นเดือนมกราคมปี 2566 สรุปสั้นๆง่ายๆฮะคนใหม่ได้รายชื่อรู้ชื่อสิ้นเดือนมกราคม 66 ทำให้คนเก่า ใช้สิทธิ์ของคุณได้แค่สิ้นเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้น ส่วนคนใหม่บัตรคนจนไม่ได้มีให้ฮะเพราะว่าต่อไปคนที่ใช้สิทธิ์บัตรคนจนคนใหม่ตั้งแต่มีนาคม 66 เป็นต้นไปคุณจะ ใช้บัตรประจำตัวประชาชนของคุณนะฮะ ที่มีสมาร์ทการ์ดนะครับใครที่ยังเป็นบัตรเก่าๆแบบพลาสติก รีบไปเปลี่ยนเป็นบัตรประชาชนที่เป็นสมาร์ทการ์ดนะครับคุณจะได้ใช้สิทธิ์บัตรคนจนของคุณได้ สิทธิ์ทุกอย่างยังคงเท่าเดิมนะครับ ฝากแชร์นะครับ